เพราะผู้หญิงเนี่ยเราแต่งหน้าหลายชั้นมากเลยนะกว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ย
ใช่พี่ บางคนเหมือนเทมปุระเลยอ่ะว่าจะ
<laughs> ต้อง
บางคนใช้ผ้าขนหนูเช็ดมาตลอดชีวิตเลยก็เป็นสิวอุดตันตลอดเลยอย่างนี้ก็มีเนาะ
เพราะผ้าเนี่ยจริงๆ2วันเราต้องซักแล้วนะปกติซักกี่วันคะ
เจ็ด
เออบางคน2อาทิตย์3อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ฝุ่นทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อ๋อใช่
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaiYa Family นะคะ กับช่วง Beauty Tips กับคุณหมอคนสวยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแพรนะคะ ก็เรียนจบทางด้านผิวหนังโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะพี่แพร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังทำงานเกี่ยวกับด้านผิวหนังอยู่
อือฮึ
ทีนี้หนูมีคำถามจากทางบ้านมาค่ะพี่ว่า วิธีการดูแลผิวเนี่ยหนูคัดมาแล้วเนาะ มีคนถามเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าสมัยนี้เครื่องสำอางก็เยอะอะไรก็เยอะไปหมด
หลากหลายมาก
เหมือนแบบเราเดินเคาน์เตอร์ไปเนี่ยเราไม่รู้เราจะหยิบอะไรขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
งั้นหนูเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนเลยเรื่องของการทำความสะอาดหน้าดีกว่าพี่
อืม อือฮึ
เฉพาะเรื่องของตัวทำความสะอาดเครื่องสำอาง
ค่ะ
มันหลากหลายมากพี่แพรมันมีอะไรบ้างแล้วเรามี
อืม
trick ในการเลือกยังไงบ้างคะ
โอเค คือจริงๆลักษณะของ Product เนอะมันก็จะมีตั้งแต่โฟม เจลนะคะ แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆ oil ก็มีเนาะ
โอ้ใช่พี่เพียบเลย
คือทุกอย่างมันเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดได้หมดแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าผิวแต่ละคนเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะ
อ่า
ผิวมันผิวแห้งผิวผสม เนาะหรือว่ามีปัญหาแตกต่างกัน
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเจลเนี่ยจะแนะนำให้กับคนผิวธรรมดาถึงผิวมันเนาะเพราะมันจะช่วยเรื่องของการดึงดูดคราบน้ำมันส่วนเกินออกมาจากผิวระดับหนึ่งนะคะ ส่วนที่มันเป็นโฟมมีความนุ่มนวลหน่อยเนี่ยหรือพวก oil เนี่ยก็เหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งเอาอย่างนี้ละกันจะได้เลือกง่ายหน่อย
อ๋อ เราต้องรู้หน้าตัวเองก่อนว่าเราเป็นประเภทไหน
ถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
แล้วถ้าผสมปนเปล่ะคะพี่แพร
ถ้าผิวผสมอาจจะลอง test ได้นะคือถ้าผิวผสมหมายถึงว่าเราจะมี
อ๋อ
T-zone ที่อาจจะมีความมันมากกว่าและแก้มเรามีความแห้งนะคะ
ที่มัน อืม
ก็ต้องดูว่าเรามีลักษณะผสมที่มันค่อนไปทางไหน ถ้าค่อนไปทางมันหน่อยเราก็เลือกเป็นตัวผิวมันก็ได้
อืม อ๋อดูเอาที่เรา
นะคะแต่ถ้า
happy เลย
ถูกต้องสุดท้ายคือวัดกันที่ความรู้สึกเวลาล้างหน้าเสร็จแล้วหน้าตึงเกินไปไหมถ้าตึงเกินไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
อื
ค่ะก็คือแห้งเกินไปหรือว่าไม่เหมือนสูญเสียความชุ่มชื้นมากเกินไป
ม อันนี้คือตัวล้างเครื่องสำอางถูกไหมพี่
ใช่ล้างหมายถึงโฟมล้างหน้าทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อโอเคตัวโฟมล้างหน้าทั่วไป
ใช่ค่ะ
นอกจากโฟมล้างหน้ามันก็จะมีตัวที่เป็นล้างเครื่องสำอางที่แบบแยกเฉพาะที่เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่ก่อนล้างหน้าอีกใช่ไหม
เหมือน makeup remover อย่างนี้
จำเป็นไหมคะ
โอเคจะบอกว่าปัญหาผิวที่เกิดทุกวันนี้สำคัญมากเลยถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะเพราะว่าถ้าล้างหน้าไม่สะอาดนะจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาหลายอย่างไม่ว่าจะสิวฝ้ากระจุดด่างดำเยอะแยะมากมาย
โอ้เพียบ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเราแต่งหน้าหลายชั้นมากเลยนะกว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ย
ใช่พี่ บางคนเหมือนเทมปุระเลยอ่ะมาจากบ้าน
คือ
พร้อมทอด
รองพื้นธรรมดาไม่พอจะต้องมีคอนซีลเลอร์มีอะไรอีกเยอะแยะเนาะ
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย่การทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยพวกรองพื้นมันจะเกาะติดบนใบหน้ามากกว่าอย่างอื่นอยู่แล้วนะคะยิ่งถ้ารองพื้นไปแล้วเจอฝุ่นมันก็เกาะอีกนะคะมันก็ยิ่งสกปรกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ทั้ง
อ๋อ
eye and lip ถ้าเราแต่งหน้าเหมือน ดวงตาริมฝีปาก
หมายถึงว่ามันมีส่วนไหนบ้างคะพี่แพรงั้นขอลงรายละเอียดแทนเลยดีกว่ามีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตาปากเนาะซึ่งตาปากเนี่ยเป็นส่วนที่พวกเครื่องสำอางต่างๆมันต้องใช้น้ำมันในการละลาย
อ๋อถึงต้องแยกไป
นะคะมันก็จะเป็น oil ใช่ก็จะเป็น oil ก็จะละลายง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัว Makeup Remover ยุคนี้ก็จะมีทั้งเนื้อครีมแล้วก็เป็น
อือฮึ
oil ก็มี
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูถ้าเป็นครีมเนี่ยเนื้อครีมส่วนใหญ่ก็ทำความสะอาดได้ดีระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าผิวแห้งหน่อยเป็น oil มันก็จะรักษาความชุ่มชื้นได้มากขึ้น
อ๋อก็เช่นกันเลยก็คือต้องรู้ผิวหน้าตัวเองก่อนถึงจะเลือกตัวล้างเครื่องสำอางที่ถูกต้อง
ถูก ใช่ค่ะ
ใช่มีอีกนิดนึงค่ะพี่แพรคำถามอันนี้ตลกมากจากทางบ้าน
อือหือ อืม
มีคนถามว่าถ้าเกิดคุณหมอบอกว่าการล้างหน้าสำคัญนะคะแล้วเราจะต้องล้างหน้าบ่อยๆบ่อยแค่ไหนอะพี่ถึงจะมีปัญหาแบบว่า
อืม อือหือ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
เหมือนออกไปกินข้าวกลับมาล้างไหมแต่งหน้าใหม่หรือเปล่าหรือว่า
อ่า อ๋อ
จำนวนเวลาในการล้างต่อครั้งอะพี่
อืม
บางคนรู้สึกแบบฉันไม่สะอาดฉันไม่สะอาดอย่างเงี้ย
คือรู้สึกว่าออกจากบ้านปุ๊บหน้าสกปรกแล้วกลับมาล้างหน้าเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆแล้วความเหมาะสมในการล้างเนี่ยจริงๆเช้ากับเย็นก็พอนะเย็นเนี่ยเย็นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องมีเช้าด้วยเพราะบางทีเช้าคิดว่าหน้าแบบไม่ได้สกปรกอะไรฉันก็นอนตื่นมาก็สะอาดอยู่อย่างเงี้ยจริงๆก็ต้องล้างหน้าตอนเช้าเพราะว่าเรามีคราบน้ำมันส่วนเกินเวลาเราออกมาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ล้างหน้าตอนเช้านะคะท่านผู้ชม
ก็ต้อง <laughs> ปกติล้างไหมคะ
<laughs> ล้างค่ะล้างอยู่นะคะ
อ๋อโอเคโอเคนะก็ต้องล้างเช้าล้างเย็นก็พอแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะมี activity อย่างเช่นแบบเด็กนักเรียนหรืออะไรเงี้ยพี่เคยเจอคนไข้ที่สิวเยอะๆมากๆแล้วก็เป็นนักเรียนวัยที่มีฮอร์โมนเยอะผู้ชายอ่ะมันก็จะมีสิวอักเสบแล้วก็ไปเล่นบาสเล่นบอลสกปรกเหงื่อดำนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ใช้วิธีล้างน้ำเปล่าก็พอ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องล้างโฟมนะเอาแค่ล้างน้ำเปล่าซับหน้าให้สะอาดกลับบ้านก็ค่อยล้างตอนเย็นทีเดียว
อ๋อ หมายความว่าบ่อยเกินก็ไม่ดี
ถูกต้องเพราะว่ามันจะดึงน้ำออกจากผิวทำให้ผิวไม่แข็งแรงได้นะคะแล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายก็เกิดปัญหาอีกเหมือนกัน
อ๋อ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวอยากให้พี่แพรนะคะให้ทริคในการล้างหน้านะคะว่า
อืม อืม
เราดูนะว่าเราจะทำตรงกับเขาไหมนะคะทริคในการล้างหน้าคือต้องล้างนานแค่ไหนใช้นิ้วมือวนยังไงหรืออย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม โอเคได้ค่ะคือ step แรกเนาะถ้าเกิดว่าเราเช็ดเครื่องสำอางเราก็จะใช้สำลีทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะสำลีก็จะมีความแตกต่างกันขอให้มันมีความเหนียวนิดนึง
อืมอ๋อใช่
คือสำลี บางอย่างมันก็ลุ่ยหลุดกระจายออกไป
เหมือนซันตาคลอสอะพี่ป้า
เช็ดเสร็จก็เต็มไปหมดนะคะก็ให้มีความ เนื้อเขาเนี่ยมีความเกาะกันแน่นนิดนึงแล้วก็ไม่มีสารฟอกขาวต่างๆเนี่ยก็จะดีมากเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ใส่พวก eye and lip remover นะคะแล้วก็เช็ดตาเช็ดปากเบาๆก็พอนะคะสัก2รอบก็ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็วนด้วยพวก cream makeup remover หรือว่า oil เนี่ยทั่วหน้าเลยนะคะแล้วก็ใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆเช็ดเหมือนกันนะคะให้ทั่วๆเสร็จแล้วเราก็อาจจะมีโทนเนอร์ก่อนก็ได้
อื ม อืม ค่ะ
นะคะโทนเนอร์เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำความสะอาดล้ำลึกมากขึ้นแล้วก็ปรับสภาพผิวอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะใช้โฟมล้างหน้า
ค่ะ อื
นะคะโฟมล้างหน้าก็คือตามสูตรที่บอกไปนั่นแหละใครเหมาะสภาพไหนก็ใช้ตามนั้นนะคะโฟมเนี่ยก็บีบมาประมาณสัก1ข้อนิ้วก็ได้นะคะแล้วก็วนเป็นฟองให้ทั่ว
ม ค่ะ อืมวันที่มือก่อน
วนที่มือค่ะปลายนิ้วก็ได้นะไม่ต้องมาถึงขนาดนี้แล้วก็มือต้องล้างก่อนด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยมือก็จะแบบล้างด้วยโฟมล้างหน้าไปเรียบร้อยแล้วมือสะอาดมากนะคะ
ต้องล้างมือก่อน
ใช้ปลายนิ้วเนี่ยวนให้เป็นฟองแล้วก็วนทั่วๆหน้า
อื
นะคะ
ม
ประมาณสักครึ่งนาทีถึง1นาทีไม่ต้องนานกว่านั้นบางทีล้างไปเรื่อยๆกลัวไม่สะอาดเนี่ยก็สูญเสียความชุ่มชื้นบนผิวหน้าได้เหมือนกันนะคะนานเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ อืมจริงๆครึ่งถึง1นาทีเองเหรอพี่
ใช่ถูกต้อง
ใช่บาง
บางคนก็เร็วไป
คนก็
บางคนก็นานเกิน
อาใช่ค่ะ
นะคะแค่นั้นเองแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีที่สุดอาจจะใช้เป็นกระดาษเช็ดหน้า
ค่ะ
เนาะในการซับนะคะไม่ต้องถูแรงนะล้างก็ไม่ต้องล้างแรงนะคะถูเช็ดซับน้ำก็ไม่ต้องซับแรง เพราะว่าก็ทำให้ผิวระคายเคืองเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรารุนแรงไปเพราะบางคนเนี่ยไปใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าบางทีก็มีระคายเคืองกับฝุ่นจากผ้าได้ก็เป็นสิวได้เหมือนกัน
อืม โอ้จริงๆเป็นแค่เรื่องง่ายๆเองเนาะพี่เนาะบางทีแค่เรามอง่ข้ามไปเนี่ย
ประมาณนี้ ใช ถูกต้อง
บางคนใช้ผ้าขนหนูเช็ดมาตลอดชีวิตเลยก็เป็นสิวอุดตันตลอดเลยอย่างงี้ก็มีเนาะ
เพราะผ้าเนี่ยจริงๆ2วันเราต้องซักแล้วนะปกติซักกี่วันคะ
7
เออบางคน2อาทิตย์3อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ฝุ่นทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อ๋อใช่
จ้ะ
โอ้ได้ทริคเยอะมากเลยค่ะพี่แพรขอบคุณมากนะคะสำหรับทริคในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดหน้า แล้วในช่วงต่อไปนะคะรอบหน้านะคะเราจะมาฟังว่าเราควรจะเลือกทรีทเมนต์อย่างไรนะคะแล้วถ้าเกิดเราเลือกทรีทเมนต์ที่ถูกต้องกับผิวหน้าเราเนี่ย เราจะต้องไปหาหมอบ่อยแค่ไหนหรือไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ไปหาหมอดีไหมนะคะรอบหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะวันนี้ก็ฝากไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปหาหมอดีไหมอ๋อใช่ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ